สวัสดีนะครับก็ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ ตอนนี้ทางทีมงาน Cookie Run Kingdom เนี่ย ก็ได้มีการปล่อย teaser อัปเดตใหม่มานะครับผมชื่ออัปเดตว่าตำนานแห่งมังกรแดงที่ตื่นขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพของตัว teaser เรียกว่าภาพหน้าปกเข้าเกม แต่เดี๋ยวเราจะมาดูตัว teaser ของคลิปทีมงานกันประมาณ 30 วิว่าในแต่ละวิเนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูจบแล้วเรามาหยุดและดูกันในทีละจุดนะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มแต่แรกกันเลยดีกว่านะครับ let's go นี่ครับ อุ้ยอู้โอ้เป็นออร่ามังกรมาอุ้ยแล้วก็ฟันตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเหมือนมีมังกร2ตัวแล้วก็เป่ามาฟับแก้วมังกรอุ้ยฟันไฟหรือหลบวะอ๋อโฮลี่โอ้โหเร็วมากโอ้ยิงอะไรตัวเลยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีน้องแล้วก็กระโดดเข้าไปเอ้าโอ้โหฟับ อุ้ย โหตื่นเต้นมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเร็วมากเลยนะผมว่าผมต้องอย่างนี้เลยขออนุญาตนะครับผม <laughs> 1.2 เอ้ยไม่ใช่ 0.25 นะครับไม่งั้นผมไม่ทันนะครับเนี่ยอย่ามาดูช็อตต่อช็อตกันนะครับผม ช็อตนี้ก็เป็นแก้วมังกรนะครับผมแล้วก็ เหมือนพุ่งมามีออร่าพลังของเขานะครับอยู่ตรงข้างหลัง เราก็พุ่งมาปั๊บปั๊บปั๊บ อารมณ์เหมือนตอนนี้เลยนะตอนที่มันเป็น skin แสงจันทร์กับนางฟ้าทะเลมันก็ภาพก็ทรงๆนี้ใช่ไหมผมไม่มั่นใจว่าเขาเคยทำแบบแอนิเมชันอะไรแบบนี้มาก่อนไหมแต่เราเคยเห็นทรงๆนี้ในนางฟ้าทะเลแล้วก็แสงจันทร์มาแล้วนะครับ เนี่ยแต่คือเนี่ยอันนี้คือแก้วมังกรสมมติเป็นมังกรหนึ่งตัวแล้วไอ้ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างมันคือตัวอะไรอ่ะบอสใหม่เหรอหรือว่ามันอยู่ในเนื้อเรื่องเกมอยู่แล้วเปล่านะครับ เนี่ยครับผมเนี่ยมันสองตัวนะเนี่ยสองตัวนะครับ ตัวนี้ดูไม่ค่อยมีซีนะเป็นมังกรสีส้ม สีส้มหรือสีแดงวะ <laughs> ช่วงนี้เห็นอะไรก็แต่สีส้มไปหมดนะครับ สีอะไรช่างแม่งนะครับ เหมือนเป็นมังกรแบบแมกมาเลยนะหัวเหมือนแบบเวลามันมีแบบอุกกาบาตอะภูเขาไฟอะมันจะมีไอ้ทรงๆนี้มามันมีความเหมือนอยู่เหมือนกันนะ มานะครับผมไป นะครับแล้วก็อู้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เหมือนตัวน้องเขาตัวเล็กๆนะแล้วพอตัดมาอีกเฟรมหนึ่งอ่ะเหมือนน้องเขาแบบแปลงร่างอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนอีกร่างหนึ่งอ่ะ อันนี้ดูดุดันเลยนะครับผมแล้วก็เป่าคลื่นพลังเข้าไปนะครับอ่ะ คลื่นไฟไปเป่าไฟไปปั๊บปั๊บแล้วก็น้องพี่แก้วเราจะหลบหรือจะฟันวะน่าจะปั๊บปั๊บเหมือนจะหลบเหมือนจะจุกเป็นตัวเหมือนสายลมอ่ะจุกหลบนี่เหมือนจุกเลยนะครับจุกไปแล้วก็แล้วก็แอโฮลี่แล้วมึงจะรับโลรับทำไมวะมันข้างหลังมันไม่มีอะไร แต่โฮลี่เบอร์รี่มันก็ต้องมีซีนในบทอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวแก้วมังกรอยู่แล้วนะครับ ให้เขามีซีนหน่อยให้เขามีซีนหน่อยแล้วก็โผล่มาเป็นข้างหลังใช่ไหมเป็นหมาหมู่นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นคุกกี้ผมคิดว่าเป็นระดับ epic นะครับผมที่จะมาในอัปเดต สิ้นเดือนไม่ก็กลางเดือนหน้ายังไม่ได้มาในอัปเดตนี้อัปเดตนี้มันจะมาวันที่18นะพฤษภานะครับผม อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่อีกตัวนะครับ เพราะว่าทางทีมงาน Cookie Run Kingdom เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวนะครับ เห็นคนเรียกอะไรมังกรเนย ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าอย่ารอชื่อ Official อีกทีก็ได้นะครับ อะไรเนยเนยสักอย่างหนึ่ง ผมเรียกว่าน้องเหลืองแล้วกันนะน้องมังกรเหลืองนะครับผมนี่ เหมือนมีคนขี่ด้วยนะเนี่ยนะครับ เอ้ยแล้วก็นี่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  เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นตัวนึงข้างๆน่ารักมากนะครับผม นี่เดี๋ยวก่อน ฟับนี่มีน้อนข้างๆนะครับ น้องมันเหมือนนี่เลยนะ ชิบหายแล้วผมลืมชื่อแล้ว <laughs> เดี๋ยวขึ้นภาพมาให้ ไอ้ตัวเนี้ย Lilo and Stitch ว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออมันมีความเหมือนอยู่นะมันก็เหมือนเนี่ยมังกรไอ้เขี้ยวกุดอ่ะ Toothless อ่ะนะครับใน How to Train Your Dragon อ่ะทรงมันเหมือนนะ มันมีตัวสีขาวอ่ะเออทรงมันก็คล้ายๆอยู่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เข้ามาคู่กับแก้วมังกรในอัปเดต 18 พฤษภาคมนี้ เพราะว่าทีมงานคุกกี้รันเขาได้spoil อัปเดตมาก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งรอบที่แล้วก็จะมีการทายเงาประมาณนี้แล้วออกมาเป็นลูกพรุน ซึ่งลูกพรุนก็เข้าเลย แล้วก็วิยามันมาทีหลัง ตัวนี้ก็น่าจะมาในอัปเดตหน้าเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวที่เหมือนยิงปืนยิงปืนอ่ะเออตัวนั้นอ่ะ น่าจะมาอีกทีก็คืออัปเดตถัดไปหลังจากนี้ ไม่น่าจะมาในอัปเดต 18 นี้เนี่ยตัวเนี้ย น่าจะมาในอัปเดตถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วอันไหนดูซิอันนี้แก้วมังกรปั๊บปั๊บเฮ้ย คืออุ้ยอุ้ยช็อตนี้โคตรเท่เลยว่ะ ตรงกลางเป็นแก้วมังกรใช่ไหมครับข้างหลังเป็นบอส ตัวซ้ายเป็นไอตัวปืนใหญ่ อ่ะปืนกลอ่ะปืนอะไรช่างแม่งแล้วก็ตัวขวาตัวมังกรเหลืองเอ้ยแต่มันมี ไอ้น้องเนี่ยมันอยู่ข้างหลังนะ ไม่ได้เป็นตัวประกอบนะเนี่ยนะครับ เป็นสาย summon ป่าวะแล้วก็เราดูเฟรมต่อเฟรมไป แล้วก็เข้าไปแล้วก็ งับเข้าไป อุ้ยงับอาจจะฟันก็ได้แล้วก็มังกรระเบิดตู้มเป็นโกโก้คันนะครับผม มา เออ ข้างหลังมีออร่าซะด้วยนะครับโคตรเท่มันเป็นตัวดีเหรอผมนึกว่ามันเป็นตัวร้ายมาตลอดเลยนะ คือต้องอธิบายงี้ ผมไม่เคยตามเนื้อเรื่องมังกรเลย ทั้งภาคไหนก็ตามผมก็เลยไม่รู้อันไหนดีอันไหนร้ายหรืออะไรอะไรจบอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จบที่หน้าปกเกมนะครับ แล้วก็ถ้าเรา pause ดูหน้าปกตัวนี้ก็น่าจะเป็นหน้าปกเกมในอัปเดตถัดไปใช่ไหมครับ ก็แน่นอนตัวเหลืองขวาล่าง แล้วก็ตัวซ้ายตัวระเบิด แต่ตัวที่อยู่ในหน้าปกที่เมื่อกี้เหมือนผมไม่ได้เห็นในช่วงระยะเวลาตลอดทั้งคลิปเลยก็คือไวเบอร์รี่ มึงมาเกี่ยวอะไร เอ็งมาเกี่ยวอะไร หรือว่าไวเบอรี่อาจจะมีการ buff หรือเพิ่ม candy หรือเปล่าก็ มีสิทธิ์นะจริงๆ มันก็มีสิทธิ์ทุกตัวเพราะว่า candy บางทีมันเดายากมากเลยนะครับ และยิ่งมาอัปเดตใหม่อย่างเงี้ยเออมันก็มาส่งได้หลายแบบ แต่ถ้าไวเบอรี่อัปเดต จะเป็นอะไรที่ตกใจนิดหนึ่งเพราะว่าเอ้ยตัวมันค่อนข้างใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูเบาะแสในเกม ก็เบาะแสหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือเจ้าตัวกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ คือในตอนนี้เนี่ยมันเป็นของคุกกี้อะโฟกาโตใช่ไหมครับกำลังจะหมดสัปดาห์ที่ 4 แล้ว ทีนี้แหละนะครับผมใน ผมได้เห็นภาพหนึ่งมาก็คือเป็นภาพของกิจกรรมเช็คชื่อแต่ของเดือนถัดไปอ่ะมันเหมือนจะแจกเป็นคุกกี้เอแคร์ ฉะนั้นคุกกี้เอแคร์ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวที่มี candy ต่อไปเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน เพราะว่าอะโฟกาโตมาในเช็คชื่อก็ไม่ได้มีการ buff หรือ candy อะไรนะครับผม ก็มีนั่นแหละเบาะแสเดียวก็คือไวเบอร์รี่กับโฮลี่เบอร์รี่โฮลี่เบอร์รี่ผมไม่คิดว่าจะมีการ buff อะไร เพราะว่า ตัวมันเอาจริงๆ ตอนนี้มันก็ตึงมันก็เข้มมันก็สุดของมันแล้วอะครับ ก็ buff อีกก็โกงเกิน นี่ขนาดแบบช่วงนี้มันยังเจอใน arena นี่เบาลงแล้วนะ ก็ยังเยอะมากอยู่ดีครับ ถ้ามันยิ่ง buff อีกโอ้ เต็มไปด้วยโฮลี่เบอร์รี่ไม่แต่เออใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไวเบอร์รี่ใช่ไหมครับ ไวเบอร์รี่เนี่ยขอดูเนื้อเรื่องมันหน่อยดิ เนื้อเรื่องมันคืออะไรวะ เพื่ออาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่แล้ว อ๋อ โอเคนะมันเกี่ยวกับโฮลี่เบอร์รี่นี่เองนะครับผม ก็ อาจจะมีสิทธินะ ไม่ก็โฮลี่เบอร์รี่อาจจะมี skin ใหม่หรือเปล่า เออ นะครับโฮลี่เบอร์รี่มี skin ใหม่กับไวเบอร์รี่อะไรเงี้ยให้มันเข้ากับธีมในอัปเดตรอบนี้ แล้วก็ส่วนเจ้าตัว dragon ตัวนั้นผมเดาว่าน่าจะเป็นระดับ Legendary นะครับผม เพราะว่าถ้าเราอิงจากในเกมคุกกี้รันศึกหนีเตาอบหรือ OvenBreak เนี่ย ตัวนั้นเป็นระดับ Legendary นะครับผม หรืออาจจะระดับพิเศษไหมเป็นระดับ dragon ผมก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นระดับ Legendary นะครับ แล้วก็โห มันจะมีเรื่องคาดเดาต่อไปอีกว่าจะมีการเปิดเซิร์ฟใหม่ไหมเหรอ เซิร์ฟเวอร์แก้วมังกร เอาจริงๆมันก็มีสิทธิ์นะ เพราะว่ามันเป็นตัวเปิดตัวแรกของ dragon ในเกมนี้ และเป็นตัวที่ค่อนข้าง เรียกว่า ผู้คนน่ะ คนที่เล่น Cookie Run Kingdom เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักเจ้าตัวเนี้ย มากกว่าตัวอื่นๆอยู่แล้ว คือในเนื้อเรื่องคุกกี้รันเนี่ย ใน OvenBreak มันมี dragon ตัวอื่นๆด้วยใช่ไหมล่ะ แต่เข้าใจว่า ใน Cookie Run Kingdom เนี่ยเหมือนผมจะเห็นแค่แก้วมังกรตัวเดียวมั้ง ตัวอื่นๆเนี่ยมันยังไม่ได้เข้ามาในส่วนของเกมนี้ หรือไม่รู้ว่าตัวอื่นๆเนี่ยเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นก็ถ้ามันจะเปิดมาเป็นเซิร์ฟเวอร์แก้วมังกรเลยก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ แต่ถ้าเปิดเซิร์ฟใหม่ผมคงไม่ไปเล่นนะ ตอนนี้ก็พอแล้ว2เซิร์ฟนะครับผมเลยแล้วก็ถ้ามันเปิดเซิร์ฟใหม่แล้วมันจะเหลือกลุ่มตลาดที่ยังไม่ได้ตีก็จะมีกลุ่มประเทศจีนใช่ไหมครับ ซึ่งประเทศจีนเท่าที่ได้ข่าวก็เหมือนน่าจะเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์แยกของเขาเลย คือหมายถึงว่าเป็นตัวคนละตัวเกมไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผม ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับตัว global ที่เราเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ นอกนั้นผมนึกประเด็นไม่ออกนะครับ มันจะมีอยู่ 2 เรื่องก็คือตอนงาน Dev Now มันจะมีการพูดถึงเรื่องของ War Guild ที่ยังไม่เข้ามาในเกม Cookie Run Kingdom ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ผมกลับคิดว่านะครับ และตอนที่อัดคลิปนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะ ผมก็คิดว่าอัปเดตเนี้ยน่าจะมีระบบอะไรใหม่ระบบหนึ่งที่คิดว่าใหญ่ ผมในใจผมนึกออกอยู่ไม่กี่อันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นการ War Guild ใช่ไหมครับผม การตีกันระหว่างกิลซึ่งโหผมบอกเลยว่าถ้ามานะครับ ระเบิดแน่ระเบิดระเบ้อบันเทิงนะครับ arena ว่าเดือดแล้วอย่าไปเจอใน War Guild อีกอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ก็อีกทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนเรื่องของบอสกิล หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ไอตัวบอสอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันก็มีสิทธิ์อาจจะแบบเฮ้ยมาแทนมังกรตัวซ้ายหรือเปล่ามังกรเคเวเวทอ่ะตัวนี้มันก็อยู่มานานแล้วนะอาจจะเปลี่ยนออกเป็นตัวนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ เปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนจะมีผลมากเพราะว่าในตอนนี้เนี่ย meta ตีบอสกิลเนี่ยเขาจะตีบอสมังกรเป็นหลักอยู่แล้วซึ่งมันเป็นบอสที่ทำเลเวลได้สูงกว่าบอสชะเอมในกิลบนๆสมมติถ้าเขาเปลี่ยนตัวนี้ออกอ่ะผมว่าผู้เล่น top serv ก็น่าจะปวดหัวแล้วก็บ่นกันไม่ใช่น้อยว่าตัวที่เขาแบบและตัวนี้บอสตัวนี้มันเพิ่งต้องใช้คุกกี้ตัวใหม่ มากๆอย่างลูกคุณมาสมมติถ้าเขาเปลี่ยนเอาตัวนี้ออกเลยอ่ะผมว่าผู้เล่นโวยแน่แล้วก็น่าจะมีปัญหาเยอะก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปลี่ยนตัวนี้ออกไหมถ้าเปลี่ยนอ่ะผมว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับแม้กระทั่งในกิลด์ที่ผมอยู่ก็แบบคนที่5ดาวลุงมันก็เกือบทุกคนแหละแต่มันก็แต่ละคนมันก็ลำบากไงกว่าจะ5ลุงมาอะไรเงี้ยสมมติถ้ามันเปลี่ยนนี่แล้วแบบเราปั้นมาได้แป๊บเดียวแล้วมันตกมันเปลี่ยนบอสไปอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้ใช้ลูกพรุนน่ะ ผมบอกเลยว่าน่าจะมีกระแสลบตีกลับมาพอสมควร นะครับคือแน่นอนมันไม่ใช่ความผิดเขาหรอกเพราะการที่เขาทำตัวบอสตัวกิลมาอะไรเงี้ยแล้วมันเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยแต่คือคุณคิดดูอ่ะมันบอสมาแล้วเราสุ่มตัวใหม่บางคนเติมไปเยอะเพื่อตามหาตัวเดียวแล้วมันใช้ได้ patch สอง patch อะไรเงี้ยแล้วมันเปลี่ยนเลยเงี้ยผมว่าท้อนะก็ภาวนาไม่ให้เป็นอย่างนั้นละกันนะครับผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผมว่าไม่ค่อยดีกับทุกคนเลยผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะทุ่มทุนกับลูกพรุนไม่มากก็น้อยแหละถ้าสมมติมันเปลี่ยนแล้วมันลูกพรุนไม่ได้ใช้เนี่ย เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่ส่วนบอสชาเอมันพอจะเปลี่ยนได้เพราะว่าตัวที่มันใช้มันเป็นตัวที่ตัวใหม่สุดมันก็จะเป็นโดนัทแต่ตัวหลักมันคือน้ำหมึกอยู่แล้วน้ำหมึกมันตัวเก่านะครับฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับหรือมันยังเหลือศึกผู้พิทักษ์ที่อาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าศึกผู้พิทักษ์ คือผมก็ไม่อยากให้เขาแบบมาปรับโหมดนี้นะเพราะว่าคือปรับมันก็ดีแต่คือถ้ามันแบบเว้น patch มานานขนาดนี้แล้วมันปรับแค่โหมดนี้ผมว่า patch มันเล็กไปนะครับอาจจะโหมดนี้อาจจะเพิ่มระดับ Grandmaster เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ มี โหมดใหม่มาควบคู่กันก็ดีแต่คือถ้ามัน main อัปเดตหลักเป็นเกี่ยวกับโหมดนี้ผมว่าก็คงผิดหวังไม่ใช่น้อยแหละก็คงอาจจะมีเรื่องของโหมดใหม่ไม่ก็ war guild ไม่ก็อาจจะเป็นบอสเฉพาะกิจกรรมเหมือนตอนกิจกรรมน้ำหมึกตอนนั้นนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ผมจะตัดมาที่ฝั่งของ OvenBreak นิดนึงซึ่งในเกมนี้เนี่ยมันอาจจะมี dragon ตัวอื่นๆติดมาหรืออะไรประมาณนั้นหรือข้อมูลอะไรที่อาจจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องหรือเปล่าผมไม่รู้นะฉะนั้นถ้าใครไม่มั่นใจก็อาจจะอันนี้ผมบอกไว้แล้วกันคุณจะดูต่อไม่ดูต่ออันนี้แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับมาดูในฝั่งของ OvenBreak เนี่ยก็แก้วมังกรหรือ dragon เนี่ยมันมานานแล้วนะครับซึ่งลำดับของเกมนี้นะครับมันมาตัวแรกก็จะเป็น dragon แก้วมังกรเป็นตัวแรกเลยซึ่งก็จะเหมือนใน Kingdom นะครับเนื้อเรื่องของในเกมนี้มันจะเป็น กระครั้งหนึ่งนานไปแล้วก่อนที่เหล่าคุกกี้จะถูกอบมีสิ่งมีชีวิตบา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 มีเสียงคำรามมันก็จะบินผ่านปั๊บปั๊บมันชอบที่จะอวดพลังอันกล้าแกร่งด้วยการเล่นตลกกับคุกกี้บาบาบา นะครับผมนี่ หุบเขามังกรที่ได้พังทลายลงและเผ่ามังกรที่เคยเจริญรุ่งเรืองก็กระจัดกระจายกันไปจนทำให้พลังของมังกรเสื่อมคลายลงและได้เปลี่ยนร่างเป็นดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรนะครับผม นี่ซึ่งถ้าใครจำได้เมื่อกี้มันจะมีบอสเหมือนบอสตัวหนึ่งแล้วก็ตัวมังกรเหลืองๆใช่ไหมครับสองตัวนั้นยังไม่มีในเกม Oven Break นะครับ Oven Break ก็จะมีแค่สับปะรด มีลิ้นจี่มีลำไยแล้วก็มีดอกบัวนะครับผมซึ่งอัปเดตล่าสุดของเกมนี้เพิ่งมี candy ของ dragon ดอกบัวคือเกมนี้ dragon ก็มี candy แต่ Kingdom น่าจะมาแค่ตัวเปล่าๆ candy น่าจะยังไม่มาในเร็วๆนี้น่าจะอีกนานมากอ่ะเพราะว่า candy Legend หรือ Ancient ธรรมดายังไม่มีเลยฉะนั้นยิ่งเป็น dragon ตัวใหม่ไม่น่าจะมี candy เร็วๆนี้ของเกมนั้นนะแต่เกมนี้ dragon มันมี candy แล้วนะครับอย่าพามาดู skill แล้วกันนะครับคือในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยผมพาดู skill ของเกมนี้แล้วกันจริงๆมันคงอาจจะเทียบกันมากไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถเดาไว้ว่าเอ้ย skill นี้อาจจะเป็น buff หรือเปล่าเป็นอะไรเงี้ยแต่อ่ะดูไปคร่าวๆอาจจะมีเกี่ยวกับเปลวไฟก็ได้แหละตัว skill ของมันเราน่าจะพอเห็นกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันมีสัตว์เลี้ยง combo นะครับผมใส่สัตว์เลี้ยง combo ก่อนคือเกมนี้มันมีระบบสัตว์เลี้ยงไงนะครับมา นี่ครับสัตว์เลี้ยงมันคือตัวนี้ชื่ออะไรวะผลแก้วมังกรนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ได้ตกมาแล้วโอเคประมาณนี้นะครับอย่ามาดู skill ในเกมนี้กันนะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ มา let's go นี่ครับ skill ของมันนี่มันก็จะมีการฟันลูกๆของมันวับแล้วก็ฟันออกมาแล้วก็ออกมานะครับผมแล้วอีกทีนึงแล้วก็นี่ครับก็จะเป็นร่างใหญ่แล้วก็บินลอยออกมาอะไรประมาณนั้นนะครับผม นี่คือ skill คร่าวๆก็ถ้าเทียบในเกมนี้มันมาเป็น dragon ตัวแรกในตอนนั้นก็ค่อนข้างอลังการแล้วก็ฮือฮาไม่ใช่น้อยนะครับผมคิดว่าใน Kingdom เนี่ยสถานการณ์น่าจะเหมือนกันก็คือน่าจะเฮฮาไม่แพ้กันนะครับผมแล้วก็อาจจะเสียตังค์ไม่แพ้กันเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ถ้ามันเป็นระดับ Legendary จริงของเกม Kingdom เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือน Legendary ตัวกันก่อนก็คือเป็นตู้พิเศษแยกแล้วก็สุ่มตู้ปกติก็มีโอกาสเจอเหมือนตอนแสงจันทร์เลยคิดว่าน่าจะเป็นทรงๆนั้นนะครับผมประมาณนี้คลิปนี้นะครับผมก็พยายามเสริมข้อมูลเท่าที่นึกได้ก็เดี๋ยวเราคงน่าจะมีคลิป จากทีมงานเพิ่มเติมหรือรายละเอียดมากกว่านี้ไว้ถ้ามันมีออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ